โอ้ โอ้ อืมโอเคโอ้โห ตึงตึงใช้ได้ตึงใช้ได้โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผม Shiro Kung นะครับหรือเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะอ่าก็สวัสดีวาลุมบอฟูนก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมโอเคก็วันนี้นะครับนะผมจะมาเล่นธนูนะครับนะธนูของอันใหม่นะครับที่โลกสามนะเอ่อมันคือธนูของเกาะสตรีนะครับนะอ่าก็เป็นธนูใหม่นะครับนะเล่นกับสายปืนนะครับผมนะอ่าก็วันนี้ของที่ผมจะใช้ก็จะมีโซเคนนะครับนะแล้วก็ อ่าไอ้นี่นะครับธนูแล้วก็ผลนดดำนะครับแล้วก็หมัดฟุบนะครับผมนะอ่าก็ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเล่นไม่เป็นอีกแล้วนะครับนะผมเล่นสายปืนไม่เป็นนะครับนะเออถ้าเกิดผมเอ่อมีตายมีเล่นไม่ถูกใจใครต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่า คือเล่นเป็นแต่สายดาบนะครับผมนะเออสายผลก็พอเป็นนิดนึงนะครับนะแต่สายปืนนี่คือแบบไม่เป็นเลยดีกว่านะครับนะเออเล่นสายปืนไม่เป็นเลยนะครับนะถ้าเกิดมีตายมีอะไรขออภัยนะครับเล่นไม่ถูกใจใครต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะว่ารอบนี้เราจะเป็นยังไงนะครับนะเดี๋ยวผมจะเล่นฝั่งมารีนนะครับนะในการเอ่อเอาไป เพื่อเอาไปเอาละเอาค่าหัวด้วยนะครับนะแล้วก็เอาไป พี วี พี ด้วยประมาณนี้นะครับดูแล้วว่าจะสู้ใครได้ไหมนะครับไปเราไปดูกันดีกว่า
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้มและนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกันหากสนใจนะลิงก์ใต้คลิปเลย โอ้ลาดจังหวะนี้ลาดเลย <laughs> ลาดลาดนะครับโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนแย่งต้องลาดเลยรีบลาดได้ต้องรีบลาด โอ้ โอ้ กว่าชนะได้ครับสู้ยากสู้ยาก โอ้ยเล่นไม่เป็นด้วยครับผมโอ้กว่าจะสู้ได้นะ โอ้ เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริงโอ้โหสู้ยากสู้ยากนะครับ ถือว่าคนนี้ค่าหัวยี่สิบห้าล้านเล่นสายปืนก็เก่งใช้ได้นะครับนะ เฮ้ยกว่าจะแบบกว่าจะสู้ได้นะครับโอ้โหปาดเหงื่อเลยทีเดียวโอ้โห อ่าเดี๋ยวพี่เพียบน้องคนนี้นะครับโอ้ชิบหายแล้วเอ้ยหลบโอเคหลบทันอยู่ เอ้ยโดนโดนอือหือยังไงจังหวะนี้ โอ้ย โอ้น้องเขายิงไว้น้องเขายิงหลอกล่อเลยนะครับ ยิงแบบหลอกตัดฮาคิเลยนี่หว่าโอ้โห มาอืม นี่ไง เฮ้ยโอเคโดน เฮ้ยโอ้โหนิดเดียว อ๋อกดผิดกดผิด <laughs> ถนัดสายปืนถนัดสายปืน ปึ๊บ โอ้โอเค โอ้ยคนนี้น้องคนนี้ก็ตึงอยู่นะครับผมเออเซิร์ฟมันรู้สึกว่ามันจะ ping ping ไหมทุกคนผม skill ไม่ค่อยติดอ่ะบางที นะครับเออ เดี๋ยวผมไม่ก่อน reset ก่อน <laughs> กันโปรก่อนนะครับเดี๋ยวนี้โปรระบาดนะเออผมเจออีกแล้วนะครับนะก็คือโปรล่องหนนะทุกคนมันเป็นโปรชนิดใหม่นะครับคือแบบ เจอแทบทุกเซิร์ฟเลยนะโปรไอ้ ล่องหนนะนะครับยิงบนหัวใช้คาบูชาน่า น่ากลัวมากทุกคนนะครับเดี๋ยวหลบก่อน ไม่แน่อาจจะมีนะครับ เออ โอ้ โอเค รอบนี้เจอกับคนเล่นดาบบ้างนะครับนะ เออ เปลี่ยนบ้าง เจอสายปืนมาสองคนแล้ว อืม โอเค โอ้โห ตึงตึงใช้ได้ ตึงใช้ได้ โอเค ก็สรุปแล้วคือปืนไอ้ธนูนี้ผมส่วนตัวผมว่าไอ้ปืนพิษน่าจะหลุดยากกว่านะครับนะ คือ ไอ้ธนูเนี่ยผมว่าน่าจะต้องใช้คู่กับเดสเต็ปอะนะครับ ไม่ก็ชักแมนนะผมว่า work อยู่นะครับ แต่ว่าหมัดฟุบคือแบบ ไอการที่เราเข้าไปล็อกก็เนี่ยมันยากอยู่นะนะครับผมว่าเออเล่นกับชักแมนน่าจะ work นะครับ แต่ว่าผมถนัดหมัดซุปไงนะครับนะเออก็ถ้าเล่นไม่ถูกใจใครขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมนะอ่าก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมด้วยผมนะชอบใจไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะก็จะ เจ็ดหมื่น sub แล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมนะอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็ bye bye ครับผม